ไม่ติดเลย
ไม่ติด
ถอดหลอดออกข้างหนึ่งติด
นะ
ถอดหลอดออกข้างหนึ่งติด
งั้นแป๊กแป๊กอะไรไม่รู้
แต่ว่าหลอดนี้ช็อต
มันช็อตเหรอ
น่าจะ เพราะว่าถอด ถอดหลอดนี้ออกมันติด
ใช่
ถ้า
อ๋อ
ไอหลอดนี้เสียบอยู่ไม่ติด
อ๋อค่ะ
เพราะว่าหลอดนี้น่าจะช็อตเดี๋ยวเรา test หลอดนี้ดู เดี๋ยว
ติดไหมลองเช็คดู
เดี๋ยววัดไฟด้วยกัน แนวตั้งนะ แนวตั้ง บวกลบ บวกบน บวกบนลบล่าง ลบบน
ติดอยู่
ก็ติดนะ ไฟสูงก็ติด เอ่อ ไฟ อันนี้ติด อันนี้ติด
ค่ะ
แต่พอถอดปลั๊กนี้ออก
แต่ไม่ติด
หลอดโน้นติดพอเสียบไม่ติด หรือว่ามันจะอ่ะเดี๋ยวลองเสียบดู
มันหลวมปะ
ติด
นะติด
ติดค่ะ
มันหลวมปะ
มันหลวมค่ะมันมัน มันไม่ได้ขาดใช่ไหมคะ ใช่ไหมหลอดไม่ขาดแต่ว่ามันมันช็อตเหรอคะหรือว่ายังไงคะ
เออ ไม่หาสาเหตุไม่เจอ <laughs> ก็คือตอนแรกมันไม่ติดเลยเนาะ
<laughs> ใช่
แล้วเราถอดเราถอดขั้วนี่ออก เอามันติด แล้วไอ้ถ้าหลอดนี้ช็อตเราใส่มันก็ต้องไม่ติดใช่ไหม มันก็ติดเหมือนเดิม หรือว่าเราจะเปลี่ยนหลอดใหม่
แล้ว
มันหลวมปะ
หรือว่าเราจะใช้นี่
ใช้ไปก่อนถ้ามันเปลี่ยนก็ค่อยมาดู
ไม่ไม่รู้อ่ะหนูไม่รู้
เหรอเออ ถ้าเป็นที่หลอด ถ้ามันช็อตลงกาวกันก็ ก็เป็นไปได้ ถ้ามันช็อตลงกาวกันปุ๊บมันก็จะทำให้ไม่ติด
<laughs> แต่
ก็เป็นไปได้
แต่ไม่รู้ว่ามันไม่ติดนะเนี่ยแต่ขี่มาอืมทำไมมืดมืดไฟมืดแต่ว่าวันเนี้ยเราก็เลยเปิดไฟสูงมาเขา
อืมมันเพิ่งเป็น
ใช่ใช่
งั้น
น่าจะเป็นมาประมาณ สองวันได้แล้วมั้งแต่ไม่ได้ไม่ได้สังเกตไงเพราะว่าเปิดไฟก็แบบ เราไม่ไม่มั่นใจว่าไฟมันไม่ค่อยสว่างอยู่แล้วไง
อืม
มันต้องปิด
เพราะมันมีมันมีเอ่อมีไฟถนนด้วยแล้วก็ไม่รู้
ใช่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 
เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟสูงดู
ไฟสูงโอเค
เวลาเปิดแล้วมันดังแป๊กแป๊กอ่ะ
มันเสียงแป๊กๆเนาะเสียงแปลก
เออ
เสียงอันนี้เสียงรีเลย์ไหม
นั่นแหละ
ๆอยากเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี ได้ไหมคะ
แอล อี ดี เหรอ
ใช่
แอล อี ดี
ประมาณเท่าไหร่คะ
เออ
แอล อี ดี
น่าจะสามร้อยถึงห้าร้อยบาทแหละแต่ว่าเราต้องสั่ง
ถนน
ถนนไปแล้วมันก็ไม่เห็นใช่
มองไม่เห็น อ๋อ
แต่ถ้าเป็นเอ่อสีเหลืองสีเหลืองก็จะตกอยู่ที่พื้นมันก็จะจะเห็นแบบนี้
จอด แล้วอันนี้มันยังไงมันมันขาดมันไม่ได้ขาดใช่ไหมคะหรือว่ามันช็อตหรือว่ามันยังไง
อันนี้ ไม่ขาด ปกติเลย แต่ว่า มันขัดข้องตรงไหนนะ อาจจะ ดีเลย์อาจจะ ไม่ทำงานทำงานมั่งไม่ทำงานมั่งอาจจะสกปรกมั้ง ที่ เสียงมันดังแป๊ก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 ตรงนี้แหละ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าหลอดนี้ไม่ช็อต มันก็จะเป็นตัวดีเลย์ตัวนี้ เอ่อ มันอาจจะสกปรกตอนนี้มันอาจจะได้แล้ว
อืม
เราต้อง เอ่อก็ต้องดู ใช้ไปก่อน ถ้าเกิดไม่ติดอีกก็เดี๋ยวเรามาถอดดูดีเลย์ ก็น่าจะเจอสาเหตุที่แท้จริง
ลองลองลองดูก่อนก็ได้ค่ะถ้าเกิดมันไม่ติด
ใช่
ลองใส่ดูก่อนว่ามันถ้าใส่ลงไปแล้วมันมันไม่ติดเดี๋ยวค่อยค่อยถอดเปลี่ยนก็ได้
ถ้าไม่ติด อ่าเพราะว่าเราหาสาเหตุไม่เจอ
มีอะไรไหมคะ
เอ่ออะไรต้องถอดไปเทียบครับผม ดีเลย ตัวนี้ ตัวนี้ ก็ เป็นดีเลย์เฉพาะ ต้องไปเทียบร้านอะไหล่อีกทีหนึ่งครับผมแต่ถ้าเป็นดีเลย์ตัวนี้นี่อันนี้หาไม่ยาก แต่อันนี้ก็จะยากหน่อยมันก็ น่าจะเป็นเฉพาะของ Mazda รูปทรงอาจจะไม่เหมือนค่ายอื่น
อืมอืม
แต่ร้านอะไหล่ก็มีอยู่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยว ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้มันเอ่อหน้าสัมผัสมันสกปรกแต่ตอนนี้มัน
มันช็อตเหรอ อืม น่าจะใช้ได้อ๋อ
อาจจะได้ใช่ ได้ได้
ลองดูก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ อืม ตรงนี้มันแคบแคบ ใส่ครับ ใช้ใส่ไปปุ๊บ ไม่ติด
รถไม่ได้ล้างเลยฝนตกทุกวัน
ช่วงนี้ฝนตกบ่อย มานะ ไม่มี ไฟต่ำ
ตุติดค่ะ
ติด ไฟสูง
ติดค่ะ
ไฟต่ำ
ติดค่ะ
ปกติ ปกติ
แต่แต่มันดังแตกแตกแตก
ดังแตกแตกเหมือน
อ่านี่เป็น
ดินเลยอ่ะ
อ๋อ
ปกติครับผมมันมันทำงานมันจะดังอย่างนี้ ไอตัวนี้แหละเวลามันดังแป๊กเนี่ยบางทีไอหน้าสัมผัสมันมันจะต้องต่อไฟกันใช่ปะมันมันอาจจะสกปรกไม่ต่อไฟกัน
อ๋อ อืม
ครับ อ่ะโอเค แล้วมีค่าบริการห้าสิบบาท